เอาล่ะวันนี้จะเป็นการ battle อ่า test นะผมครั้งแรกสำหรับขาตั้งกล้องใหม่นะฮะ
ครับผมนะ test คลิปไฟนะครับผมนะ
ครับผมอ่าเราจะมาจวนก่อนห้าใบนะฮะ
คลิปไฟปกติ เราจะไม่บอกนะแค่อะไรแต่อาจจะมีคนเห็นได้แล้ว
ครับผม อ่า sleeve เกียร์สวยนะครับผม
ครับคลิปยุ่นครับ
ยุ่นสองอันนะครับผม ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเอง
Oh my god what the fuck is going on man
อืมฮึ สับเลยครับ
โอเคสับ
ถามว่าไอคนที่แบบเล่นเกียร์นี่คือ ชอบเกียร์ใช่ไหม ตอบเลยว่าใช่
ผมก็เล่นเกียร์ผมเล่นเกียร์เสือ
ใช่ ใช่หรือเปล่า
ใช่ stand up ปึ the Vanguard
แวนการ์ดเอาละครับ เราจะปล่อยยิงฉุบกันนะฮะ ผมก่อน
ชนะเริ่มก่อนครับ
ครับผม draw perfect life และผ่าน turn
จั่วอย่างทรงเกียรติ และ ride อย่างทรงศักดิ์และโจมตีเลย
เข้าเลย
เจ็บดอพลัง
อืม
van จั่ว
stand draw ride เป็นนี่ skill run บาย
อย่า
เปิดห้าหาหนึ่งหรือสามขึ้นมือ เอานี่ขึ้น ที่เหลือกับกองและสับ
อืม
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะผมที่ทำแบบว่าใช้ขาตั้งกล้องใหม่นะ อาจจะเล่นแบบว่าตะกุกตะกักอะไรนิดนึงก็ขออภัยฮะ
ครับผม มา
อืม หมื่นตี
ปล่อย
เช็คคิว
เช็ค
ผ่าน turn
จั่ว แลนแอนไลโด
เฮ้ย ขอดับ ขอ damage แรงๆหน่อย
เอาไปหนึ่ง
เข้าเลย
บอกเอาไปฮิว
stand draw
เฮ้ยไม่มีแดมเล่นไม่ได้นะครับ
อือฮึ กูจะไม่แห่
ปล่อย
ขี้เผา
Thank you teacher see you next time เจอคนอื่นครับจั่ว
อ่ะครับผม อ่าขอบอกกันนะครับ deck เกียร์ deck นี้ทำรีวิวแล้วนะครับผม
ครับผม
ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้กับคลิป deck รีวิวอันไหนจะลงก่อนกันนะฮะ
ใช่ครับจึ๊บ
ครับผม
คอดึอย่างทรงเกียรติ
อ๋อ ไม่ไม่นั่นด้วย เป็นเท่าไหร่นะสิบหก
สิบหกสิบหก
ได้หนึ่ง อุ้ย บอด ปล่อย คีผ่าแซนดรอสปิน ตีข้าง ฮิวพาว
นาเบเลย
ผ่าน turn
จั่ว อ่า
ไหลเปล่าไหลเปล่า
โจมตี
ไหลไม่ไหลด้วยอ่ะ
โจมตี
เข้าเลย
ไอเช็ค
ดอพาว stand and draw อืม ไม่ชัวร์ เก้าพันเอ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ปล่อยปล่อย ขีจั่ว
ผ่าน ถูกอะไรวะเนี่ย มี drop สี่ใบ
จีโดแอซิด
<laughs> เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะนะครับ เราจะมาเปิดกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
อ่ะไปดูไป
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับผม ในกล้องน่าจะเห็นอยู่นะฮะ โอเค
ชึบเจอครับ
ผมขอลองเดาเล่นๆนะครับผม น่าจะเป็นใบนี้กับ
ใต้กล่องใช่ไหม
สับสับสับ
สับเหรอ โอเคใต้กล่องแล้วสับเนาะ
อืม อ่า น่าจะเป็นสองใบนั้นป่ะฮะ ถ้าถ้า
ใบนี้ใบหนึ่ง
เออ แล้วที่เดาเล่นๆนะ นี่นึกว่ากักเกลว่าแล้วต้องการแดม
ไม่ใช่ครับ เป็นตัวนี้ฮะ
อ่ะ มันก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มาคนละ art ครับ คุณเลือก art ผิด
ครับผม
<laughs> แล้วก็ไป
ไปนู่น ไปออกนอกเกม
ออกนี่
แล้วก็จีโซนสองใบ
แล้วก็จีโซสองใบ
ครับผม
นี่ก็เป็นการ test ให้ดูนะครับว่า จี เอส เขาเล่นกันยังไง
อ่าฮะ เพื่อใครที่บอกว่าเพิ่งเริ่มเล่น Vanguard มาดูช่องเราก็ได้นะ
ไม่ อันนี้เครียดเลย <laughs> แล้วก็ stride ได้ใช่ไหมฮะ
สไตล์ได้ครับผม เพราะผมเกียร์สามแล้ว
stride ดู Generation Winning Champ Victor
อ่า ขอบอกกันนะครับว่าคลิปไฟเนี่ยจะอาจจะมีเป็นอาทิตย์ละครั้งนะ ดูแบบว่าผมว่างหรือเปล่า เพราะผมเป็นคนตัดเอง
ครับผมจึ๊บจึ๊บ
ครับผม สไตล์
stride skill counter blast จั่วหนึ่ง แล้วก็ call หนึ่งตัว
ตัวไหนที่เทคครับ ชี้ตัวไหนเทคดีครับ คุณชาย
เช็ดขอผิดตัว
<laughs> เรียบร้อยตะตึง
ตัวมันเอง
โอเค
นี่ไง จะได้รู้ยังว่าทำไมคอผิดตัว
อืม
เชื่อ
เฮ้ย บาสเยอะเลยนี่ว่า
เยอะชิบ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มีวิธีเล่นละ
อ้าวเฮ้ย ผมคอผิดอีกแล้ว
ผมมีวิธี
เฮ้ย ผมคอผิดสองรอบแล้วทุกคน
<laughs> ผมมีวิธีเล่นละ
ทุกคนผมผมเริ่มแปลกๆแล้วรู้สึกว่าผมคอผิดแปลกๆอ่ะ
ผม ผมมีวิธีเล่นแล้วตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ผมว่า combo ผมจบแล้ว
อืม
เฮ้ย ผมคอผิดอ่ะทุกคน
เออ ได้เวลาตายได้ละ เท่าไหร่ครับ
สิบหก
สิบหกอ่ะ จีการนะผม
ผมคอผิดไปสาม step แล้ว
อ่า ไปหนึ่งนะ เฮทูรอดากอน สกิลเตะไปนี่กับใต้กอง
เตะใต้กอง
สับแล้วคอใหม่
ทำไป
ขออนุญาตนะครับ ผมให้เกียรติคุณเป็นคนเปิดนะผม ผมมั่นใจว่าคุณน่าจะดวงดี เฮ้ย สัก
ดีพอไหม
อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ
<laughs> แล้วก็ skill ของตัวนี้ counter blast ยโซ
อืม
จับตัวหนึ่ง stand บวกสองพันใช่ไหม ใช่ บวกสองพัน และ skill ของแชมป์ winning แชมป์ตึกหงายอะไรก็ได้หนึ่งตัว แล้วก็ soul blast ออกไปหนึ่ง ตัวนี้บวกห้าพันและตัวนี้บวกห้าพัน skill ของตัวนี้ once per turn เมื่อมันลุกงับนับพาวตามจีที่หงายอยู่
มันลุก ใบละห้าพัน
อันนี้บวกหมื่นไปสิบเก้า
โอเค เบา เบาได้เบา เบาได้เบา เท่าไหร่ครับ
สิบสี่
สิบสี่เหรอ สิบหก
skill counter blast ยโซ
อืม
Stand บวกให้ สองพันและตัวนี้เมื่อมา stand บวกห้าพัน
อืม
skill ถอด soul
วัน
หงาย G unit หนึ่งใบ
วันบวกหมื่นไอ้นั่นบวกห้าพันเป็นตีหมื่นเก้า
หงายตัวเชียนี้มั่งเลย G assist ปุ๊บหงายยากเลย
อืม
แอนเว้นบวกหมื่นตัวนี้ตัวนี้เป็น
หงายตัวเอง บวกห้าเป็นหมื่น
บวกอีกห้าเป็นบวกบวกมาหมื่นสอง
หมื่นเก้า อ๋อหมื่นเก้าสองหนึ่ง
นะครับผม
<coughs> เท่าไหร่ครับ
เอ่อ สามสามสี่สิบสาม
เอ้ย พี จี ไปด้วย
แล้วก็
ปั๊บ
gen break สาม เลือก retire ตัวที่ power น้อยกว่ามันตัวหนึ่ง
เอาไปจั่วด้วย
ครับคุณครับ จั่วครับ
อืม พี จี ครับ
ไปครับ ดอพลังให้ บุตกิล
อืมดูต่อ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
บุตกิลโจมตีบวกห้าไปสามครั้ง
ปล่อย
นี่บวกห้าไปสองครั้ง
จีการ์ด สาวน้อยแกเวลาแห่งการอันอันหวนคืนอูลูลุสกิล เก็บพิว แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ normal หนึ่งใบ ชิวบวกห้าพันสามหมื่นหนึ่ง
โอเค จบ turn ครับ skill เมื่อจบ turn
แต่ไม่มีหงาย
dam ไม่มีก็หงายได้หนึ่ง
ใช่
ถ้า soul ไม่มีไม่แต่
ไม่โซหนึ่งโซมีต้องใช้กี่
soul ยังมี soul ยังมีฮะ ยังไม่ได้ไม่
หนึ่งใบต่ำกว่า
ไม่เข้าไม่เข้า condition
ครับผม stand and draw มีเกรดสามไหมวะ
นะครับ ทำได้เพียงหงายเดียม
ไม่มีเว้ย skill ไหมไม่ใช้ stride generation ได้เวลา
ปิดเกม
ส่งสะเทือนลั่นลั่น <laughs> ยีเบสี่พอดี
อ่า
ขอดูมือแป๊บนึงนะ stride skill ไม่ใช้ skill ของ พี จี ส่งนี่กับ
Oh my goodness
ส่งไปนี้บายแล้วก็ เอาขึ้นมือ เดี๋ยวนะมันไม่มี ไม่มีเลยเว้ยเออต้องเติมมือ แล้วก็ลงไปทำรอบหน่อยลูก
อะ
ส
อ้า
skill เกียร์ next
ไม่มาเชียแกทำให้ฉันดูแย่
โซบลัส หงายตัวเองได้รับเทค
เทคอะไรครับ
ตีเสร็จเก็บเก็บสามใบแล้วก็ลุก
พี่บ้าว Oh my god
สิบเอ็ดตี skill บัตหนึ่ง
มันเก็บสามอ๋อ เก็บสามบาทอ๋อ
เปิดสาม
อ๋อ
ใบนี้ขึ้นสองใบใต้กอง สิบเอ็ด
ปล่อยครับ
เบาได้เบา สิบเอ็ด skill เปิดสามใบ
ปล่อยครับ
คอนักกษัตริย์แกเวลาไม่เกินหนึ่งใบลงมาเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เกินโทษที ใบนี้ต้องไอเนี่ยสับให้หน่อย แล้วก็มันจะมีแค่สามใบนี้มันก็จะเป็นตัวนี้ลงมา ที่เหลือใต้กอง
ปล่อยไปแล้วครับ
โอเค
โอเค ข้างนั้นมาต่อไหม
ตีไม่ได้ฮะ
มัน
สองหก
อ่ะไป เดี๋ยวนะ มันโจเมะ ฉันจะไม่ให้แกทำอะไรทั้งนั้น มันโจเมะ
สองหกเอง พี จี มาก็ได้นะ เราต่อไปสามหก
เออ
ขั้นต่ำ
เออ เออยาไอ้ยาหงาย G unit หนึ่งใบ ถ้าการโจมตีนี้ไม่ฮิต
เป็นอันนี้
จะได้หงายแดม
เป็นสองหกเท่ากัน
ตอนนี้สองหกเป็นสามหนึ่งคือหนึ่งได
ใช่หนึ่งได้ยังไง
ผมให้ผมให้สามไดเลย ผมอยากได้หงายแดม
คิวพาวแวน
เฮ้ย โอเค สวย
สกิลเก็บสาม
อย่างน้อยผมได้หงายแดมแล้ว
เก็บสามใบวันลุกสี่มันหนึ่ง
Perfect Guard สองได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมเผาข้างคิวไม่ได้สิบห้าตีตีข้างผ่านเทิร์น
จั่ว
ตอนนี้มีใบสามใบเลยเลยเก้าใบ
ไม่มีอะไรเสียแล้วตอนเนี้ย
อืม
สไตล์
อุ้ยเฮีย
Favorite Champ Victor
เฮียแล้ว เฮียแล้ว
ไฟสกิลกดดีไหมวะ
เฮีย แล้วแต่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 
กดไปเถอะ <laughs> จวนหนึ่ง
ไปมีสาม
สวยเลย เทคให้ตัวนี้
อือฮึ
คอ
กดได้สองรอ
คอ ตัวนี้ เคาน์เตอร์บาร์ยัดมันเข้าโซ หงายสองไซเคิล ผมหงาย damage
หงายหงาย circle หรือหงาย damage ต้องพูดอย่างนี้
ใช่ อ๋อ ต้องอย่างนั้น
อืม
damage ไม่ใช่ circle ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับ คือไว้แก้ล็อกได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ
ครับผม
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็พูดไป
อืม
ชอบเล่นเครื่อง
ฮันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ
ใช่เลยครับ
มือมีกี่ใบอะขอถามหน่อย
สี่ใบเอง
สี่
ทำรอบได้ไม่เยอะ
อืมไม่เข้า
ตีข้างไม่เข้าด้วยเหรอ โอ้แย่จัง
ข้างยืนหมื่น
แย่จังเลย สิบหกครับ
สิบหกยี่สิบเอ็ด
skill stand ครับ
จากเทคฐานใช่ไหม
จากเทคฐานใช่ครับ โจมตีลมอีกรอบครับ เพราะไม่เข้าอยู่ดี
มันลุกมาบวกนั่น
เอามันลุกมันบวกเจ็ดสิบหกครับผม ผมลืม ผมขอโทษ
สิบหกยี่สิบเอ็ด
skill ครับ counter blast หนึ่ง stand เมื่อ unit นี้ stand บวกตาม G มีทั้งหมดสามสี่สี่หนึ่งห้า ห้าสี่ยี่สิบเอ้ย ไม่ห้าห้ายี่ห้า
บวกยี่ห้า
ตัวนี้บวกยี่สิบห้าแล้วโจมตี
ตีตีสามสี่
ใช่ครับ
ตีกาด สองหก ไม่ไม่กดเทคแป๊บหนึ่ง
อ่า
สามสี่ใช่ไหม
สามสี่ครับเออเออเออเดี๋ยวขอโทษครับแต่การ์ดการ์ดคุณจะปิวครับ
อืม
นี่นี่เด็ก
แป๊บแป๊บแป๊บไอ้นี่มัน
ตัวนี้เอออันนี้อยู่นี่ครับขอโทษครับ
drop อ่ะ
ดรอปอ๋ออยู่ใต้
แบบ
playmat ครับ
สองหกแป๊บนึงนะสามหนึ่งสามหก
โอเคครับโจมตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบสาม
สามสามใช่ไหม ปล่อย
คิแวนพลังข้างนี้
ตีโคตรแรงเลยบ้า
คิแวนพลังข้างนี้
ที่อะไรเนี่ย ตายแล้วฮิวหมดกอง
skill counter blast สองทิ้งมือหนึ่ง
จับเรียสามใบลูก
จับ rear ลุกตามจีผมมีห้าผมหงายสี่ผม stand สี่เมื่อ stand สามใบหรือมากกว่าผมทิ้งมืออีกสามใบ stand vanguard อีกรอบได้ลบสอง
เมื่อกี้มีกีกาปาได้สองใบแล้วถ้ารอดถ้ารอดจากเมื่อกี้ได้จะไปเล่นฮิริเทจต่อละ
เดี๋ยวละครับผม พลังหลังจากที่ผมแพ้เกียร์ตอนเล่นรอยอนผมเอาเทพคามุยมาตบแล้ว
ครับผม
<laughs>
ก็ อ่ามีอะไรจะพูดกันไหมฮะ
อ่าก็นี่เป็นการ test การถ่ายไฟนะครับผม
ครั้งแรกของ
ใช่
มุมใหม่ขออนุญาตไปเช็คนิดนึงนะ
ซึ่งเรียกว่ามุมกล้องเนี้ยจะเป็นมุมกล้องโอ้
อุ้ย
my god
พัดลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะพอเรา
ครับผม
พอดีเราเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย
โอเคเนาะมุมกล้องค่อนข้างโอเคเลย
น่าจะเห็นกันหมดนะเวลาเราได้เราทำอะไรนะฮะ
ใช่ครับถ้าไม่เห็นนี่เดี๋ยวจะไปซูมตอนตัดต่อให้นะครับ
ครับผม
ก็ มี
อ่าถ้าตัดต่อผิดพลาดตอนตรงไหนก็ขอประทานอภัยด้วยนะพอดีหาตัดต่อนะครับผม
ครับผมนะเขาจะลองตัดต่อมั่งนะครับสำหรับพิธีกรของเรา
แล้วก็พีแมนนะถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งอย่าให้อีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนนะ ช่วย donate มาก็ได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
นะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe
ครับผม
กดไลค์ Fanpage นะครับผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการเก็บเงินซื้อ playmat นะครับ
<laughs> ครับ
อย่าได้ไม่ต้องใช้ playmat แบบกระดาษอย่างนี้นะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนะในการผลิตคอนเทนต์ดีๆที่คลิปเราไม่ค่อยจะลงเพราะเราลืมครับ
อ่าเดี๋ยวบางทีเราถ้าเกิดจะซื้อเพย์แมนนะเราจะอาจจะเอารูปลงเพจนะแล้วก็ให้ทุกคนช่วยอาจจะช่วยให้เลือกก็ได้ฮะ
ใช่ครับผมนะ ใช่ครับ ก็ไปกดไลค์
ครับผม
Fanpage เยอะๆครับโอ้ผมรู้สึกว่าคนดูใน YouTube แบบมีละแต่คนกดไลค์ Fanpage นั้นไม่มีนะส
ครับผม
ิ อืมมันน่าแปลกใจ
ขออ่าต้องขอบอกนะว่าเพจไออันนี้มันเป็นอะไรที่โคตรจะสวยนะครับผมขออนุญาตขิงนิดนึงฮะ
มันคือ Sleep
โคโนเจ็ตไอเกียร์เน็ก เอ้ยไอเน็กเตดเน็กเตด
เป็น next next stage ของภาค V ใช่ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวต่อเราจะภาควีมานะผมเดี๋ยวผมจะจัดเกียร์โคดิเคิลเล่น
ครับแล้วก็ deck review
แบบขั้นสุด
แล้ว deck review จะมาตอนนั้นแหละครับ
ครับผม
เอ่อ
ก็
ทำไงดีก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผู้ชนะของเราก็คือโนวาเกรเปอร์นะครับผม
โนวาเกร เปอร์ โนวาเกรเปอร์ซองเป็นอะไรวะโคโนแฟง
ใช่ครับผมนะ ฟองยุ่นเหมือนกัน
ใช่
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การ battle นะครับผมนะ ชอบไปเออชอบและแชร์ subscribe ครับไม่ชอบ dislike และเดี๋ยวต้ารีวิวมี Fanpage แล้วนะครับขึ้นมา
นะครับผมไปติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเลย